ก็บ่อิ่มมันกินแตะกาบกินไก่เบิดสี่ปีกห้าปีกมันกินข้าวที่ละคำเห็นบ่
ก็ แม่มันไม่กินหนูก็ไม่กิน
ไม่ใช่ตัวเองกินไก่จนหมดแล้วตัวเองก็บอกว่าอิ่มแต่ว่าไม่กินข้าว พยาธิจิไตออกน้ำหูน้ำดังเลยแม่จะบอกให้
กิน
กะเขาคำเดียวไก่หมดเป็นไม้ไม้หนึ่งมันสามปีกสามปีกนี่สี่ปีก
เป็นสามปีกหนึ่ง
สามปีกแต่ว่าบ่กินข้าวแหม เช้าก็บ่กินแลงก็บ่กินจะมากินแต่กับพยาธิมันสิไตออกหูออกดังเคยเห็นบ่ แม่บอกบ่เชื่อเด้อมันบ่ใหญ่มีแต่หัวหลอดๆนี่
กินอยู่
คู่ลางคนก็คือบ่ไป
แต่อารมณ์คู่เหรอ
กลุ่มกิจกรรมไปมัน
มันกิจกรรมใครมันไม่ได้ดอกเด็กทั้งโรงเรียนครูอนุบาลหรือเปล่า ก็เฉพาะครูกลุ่มนั่นครูใหญ่ครูใหญ่ครูปอใหญ่ แล้วก็ครูเว้น
คู่หนิงเรายังมาเลยอ่ะแล้วพอหน่อย
ก็ครูเว้นมาครูอะไรบ่ไป
มึงตะหนามึงอยู่ซื้อ
อย่างบ้าง
คู่พัดทิน
พักที่หยัง
ครูใหม่ครูเก่า
แล้วมูจักเบิร์ดทุกคู่
เอาหูก็คือ
ฮู้จักเบิดทุกครูอย่างคุณครูถ่ายรูปให้มื้อนั้นคือบ่ฮู้จักชื่อเพิ่นคุณครูอะไร คุณครูจี ถามว่านี่ครูอะไรวะว่าไม่รู้จักคุณครูยังส่ายหัวให้เลย
หืม
คุณครูเป็นตากล้องอะนะถ่ายรูปให้พี่โบน่ะ
จีเราซื้อ
จีเราซื้อเลยครูเราไม่ใช่ครูจี
คือซื้อกัน
จีแปลว่าครูจีเราซื้อแปลว่าครูแหม เขาเอิ้นว่าเราซื้อ
ซื้อ ซื้อดีไหม
ครูจีใช่ไหมบัว เราซื้อแปลว่าครู
อืม
ภูเก็ต
แหมภาษาจีนแหมเออแล้วคุณครูเกตแม่จำชื่อได้อยู่
ชื่อจริงชื่อครูเกต แต่ เวลาจะเรียนต้องเรียกครู
ใครเป็นการสอนไม่ได้ตัววะ
จี
นะ
เวลาจะเรียนต้องเรียกว่าครูจี
ใครเป็นการสอนไม่ได้ตัววะสอนภาษาอังกฤษ
แต่เวลาพอครูภาษาจีนก็เอิ้นนั่นเราซื้อ
เป็นการสอนไม่ได้ตัวเลย
พอครูภาษาครูภาษาอังกฤษก็เอิ้น teacher แหม
กิจเขาชื่อกิเจอร์และเจวิต
กินนี่บ่นี่เดี๋ยวไป
ไม่ใช่วันนั้นว่าบอกว่า
กินมันอิ่ม
ครูจีครูยัง แสดงว่าไม่ใช่ละ ใช่เหรอคุณครูจีคนหนึ่งที่แสดงเป็นยายยังยายเฉิมยายอย่างนั้นนะ
ง่ายอ่ะ
อ้วนอ้วนน่ะว่าไม่ได้ไปดู
อันหมูหนึง ไปแล้วติสู้ฝึกงานถึงหมูหนึง
ไปแล้ว
อ่ะเวลาจะเรียกครู เวลาจะสอนภาษาจีนเขาเรียกแต่ครูจีเราซื้อครูจีเราซื้อ
สวัสดีค่ะ ครูจีมันคนละคนก็จะไปเรียกคนเดียวได้ไงล่ะ ไอหนึ่งสวัสดีค่ะ18 นาทีเหรอสิลงแล้ว เป็นจั่งใดเรียบร้อยไป ถามแต่เรื่องเดียว เทวดาเสียคักเสียแน่เฮ็ดจั่งใดเทวดาค่อยสิคืนมา นาย ไอ้หนึ่ง ป้าแจมเอิ้นไอ้หนึ่งไอ้หนึ่ง ยัง หยัง10 กว่ามื้อนี่ล่ะก็2 อาทิตย์คือกันของหนูก็สิประมาณนี้ล่ะไอ้หนึ่งส่งที่หลังหนู หนูว่า15 16 17 มื้อมื้อนี้ก็ยังขึ้นแดงใจวายอยู่เป็นอิหยังอีกบ่
มาไม่เป็น
ไปถามอาจารย์เด้อว่าสิถามอาจารย์ตัวแต่ว่าเห็นเที่ยงๆก่อนเที่ยงๆก็สิโทรบ่ติดอีกแล้วนะ ยังบ่มา15 มื้อเอาบ่เกิน20 มื้อเอา ของหนูแฮงขึ้นแดงซุมื้อตัว ม่วงกะล่อนสุก ตะได้โตนหน่วยวะ มีบักม่วงอันนี้กินแล้วนี่มีบักส้ม
ส้ม
สามฤดู
ส้มสามฤดู
20 มื้อก็มาบ่เกินนี้ดอก
แม่คะทำเน็ตเสร็จแล้วมันก็หมุนอยู่
ไม่ดูว่าเอาหนังสือนี่แม่เตรียมหนังสือมาให้ดอก
นั่น อะไรขึ้นอีกแล้วก็ไม่รู้ เน็ตเข้าแล้วมั้ง ไหน
เอาของเขาคือบ่เก็บกินแล้ว กินหยังไก่เบิดกะเซาตัวเขาสิกินอิหยังอยู่นี่ เอาหยังมากิน
พ่อปิดหนูก็เลยไม่กิน ใครอิ่มหนูก็กิน กินไปกินไป เอาหนังสือมาด้วย